ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບຊ່ອງ SIT Channel ຄືເກົ່າເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກະມາຫຼິ້ນແຄມຂອງເນາະ ໝ່ອງເຂົາເຮັດກັນເຈື່ອນມາກັບຊ່ອງ
ຊ່ອງງົວ Channel ເນາະ
ເອີ ຝາກ ໄປຕິດຕາມ ເພິ່ນແດ່ເດີທຸກຄົນເອີຍ ລົມກໍແຮງໆຝົນກໍຊິຕົກເນາະທຸກຄົນ
ຝາກໄປ ຕິດຕາມ ກະ ບັນຍາກາດ ຍາມແລງ ດີຫຼາຍ
ຖ້າ ມັນໄດ້ຍິນ ສຽງລົມ ໃນຄລິບນີ້ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີທຸກຄົນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຝົນກໍຊິຕົກແຮງอะนะนี่หนาวอีกเนาะ
แห้งแหละ
โอ้
โอ้
มาสองคนก็ได้นะมื้อนี้ทีมงานก็บ่ได้มานำนี่ทั้งฝากนั่นนั่น
บรรยากาศยามแลง ทีมงานเพิ่นบ่ว่า
ทั้งฝากนั่นเด้มันยังแบบมีตะเวนแดงๆอยู่เนาะแต่ว่าทั้งฝากเฮานี่มืดไปแล้วพุ่นมืดฝนอยู่ นี่เฮาสิถ่ายวิวให้เบิ่งเนาะทุกคนว่างามส่ำใดนี่ สุดยอดโลดนะนี่ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะมาเลาะแคมของซื่อๆนี่เนาะทุกคนบรรยากาศยามแลงตอนนี้ก็ประมาณอ่าห้าโมงครึ่งเนาะสิเข้าหกโมงแล้วทุกคน นี่ก็จะเป็นภูสะเหลาเนาะนี่ภูสะเหลาฝนตกนะนี่ทุกคนฝนหยิบๆลงมานั่นทางฟากนั่นยังแดงๆอยู่ ยังแบบท้องฟ้าสีแดงแจ่มใสงามดีนะทางฟากเฮานี่มืดครึ้มเลยนะคุณเห็นบ่อู้คักๆๆทุกคนนี่บรรยากาศ
Okay.
สุดยอดโลดนี่ถ้าเขาเฮ็ดแล้วนี่คือสิงามนะครับว่าเป็นตามาท่องเที่ยวดินนะนี่บรรยากาศนี่น้ำคลองแม่น้ำคลองใหญ่ยาวกว้างเลยทุกคนเอ้ยอันเนาะทุกคนซึ่งตอนนี้เฮาก็ย่างเลาะดินคนเดียวเฮาเนาะเพราะว่าตอนนี้ตะเวนมันก็ตกดินนะนะทุกคนเอาง่ายๆบ่แน่แน่บ่เห็นฮอดตะเวนเนาะแต่ว่าตอนนี้นี่เฮาอยู่ในเมืองนี่ แต่ทางฝากทางหลังเฮานี่แม่นนะอยู่บ่อนเฮาอยู่อยู่บ้านเฮาหั้นนะแต่ว่าทางบ้านเฮาฝนมันบ่ตกเนาะตะเวนพุ่นยังแดงๆอยู่เนาะเฮาสิถ่ายเบิ่งเฮาสิย่างเลาะบรรยากาศถ่ายเบิ่งเนาะทุกคนว่าเป็นจังไดบรรยากาศ
Okay.
มีผู้สาวสองสามคนพู้นแหละทีมงานของบ่าวงัวบ่เพิ่นมาเฮาบ่อยากวนปานใดหั้นนะเฮาก็ย่างมาต่างเฮามาคนเดียวเฮาจักหน่อยเฮาจักสิไปถ่ายเอาหน่อยหนึงแล้วก็สิเมื่อเนาะนี่แหละเนาะทุกคนบรรยากาศยามแลงนี่งามบ่ได้นี่ทุกคนเอ้ยสุดยอดโลดนี่นั่นย่างคนเดียวย่างคนเดียว นี่ตึกใหญ่ดีแต่ว่าเขาถิ่มปลาห่างละบ่เห็นเขาเฮ็ดล่ะหลายปีแล้วนี่ในกล่องมันอาจสิแจ้งนะทุกคน นี่บรรยากาศสุดยอด ยามค่ำก็ยังมีคนมาหลิ้นเนาะทุกคน พุ่นแหละพวกทีมงานพวกบ่งัวเนาะ ทีมงานพวกเพิ่น คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเฮามาย่างล้อหลิ้นซื่อๆเนาะทุกคนลมก็แห้งๆนะ คิดฮอดบ้านเด้เนาะเฮาก็ ห่างจากบ้านตัวเองก็ประมาณแปดเก้าหลัก ก็บ่ไกลปานใดดอกแต่ว่าเฮามาเรียนเด้เฮา เฮาก็ต้องนอนในเมืองวันศุกร์จั่งได้เมือบ้าน ทางบ้านเฮาหั้นแหละหม้องตัวว่าสีแดงๆหั้นแหละท้องฟ้าสีแดงหั้นเพราะว่าทางนั้นน่ะฝนบ่ตกตะเว็นตกดินทางนั้นเด้ นี่ สุดยอดดอกทุกคนเอ้ย ลมก็แห้งๆนะนี่ นี่ภูสะเดา นี่แหละภูสะเดาเนาะทุกคน เอาเนาะทุกคนนี่แหละทีมงานของบ่าวงัวแรปผู้ดินดาวแดนใต้ <laughs> นี่คนดังนะนี่ทุกคนคนดังใน TikTok ฝากช่อง TikTok บ่
ฝากส่องไอเด้อชื่อว่าสาวลุงเด็กแนวเนาะคือเก่า
เดี๋ยวเราสิขึ้นให้เนาะทุกคนเอาเต็มเลยบ่หรือว่าเอาน้อยหนึง
เออเอาเต็มแล้วเนาะลอยเนาะ
เอาเต็มจอแล้วเนาะเต็มจอเลยโลด
โอเค
คอยเล่คอยเล่งวดเซแมว
บ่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 
แมวแล้วคอยเยอะ
ซ่องขี้ตากซ่องขี้กากหัน พวงแล้วพวงแล้วพวงแล้ว ผีบ้าแล้วหมอนี่เอ้าเอ้า
อย่าลืมเรื่องส่องงวดเซแนวเนาะอย่าลืมเขาไปกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เลย
อ่าเดี๋ยวสิขึ้นให้อีก เต็มเต็มจออีกเนาะสิเนาะ
จอเนาะหรือว่า
เออเอาเต็มจอ
แรปพูดหน้าอะไรใต้เฮ้ย
เป็นบ้าแล้วตอนนี้
ว่าเพิ่นนั่นซื้องวดแล้วผมก็อยู่กับควายเนาะ
นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็มืดแห้งแล้วแน่บ่เห็นหยังแล้วบัดนี้
เฮ้ยนอกนี่นะก็
เพิ่นบ้าแห้งแล้วเพิ่นคนเดียวเพิ่น
เยอะ
อู้ยลมแห้งหนาวหนาว มืดอีหลีตอนนี้ตะเว็นตกดินน่ะเนี่ยบ่เห็นแสงแล้วบัดนี้
เห็นแต่ฝนเออแบบว่าเห็นแต่หมอกแต่ฝนเนาะ
เห็นแต่หมอกแล้วฝนมันสิตกพุ่นน่ะ
มันกำลังอยู่ว่าเพชรจะบอก
<laughs>
เฮ้ย YouTube ติดเหลืองมาได้
เบิ่งแล้วทุกคนเพิ่นเพิ่นปวงแห้งน่ะนะ ย่างหวนเด้ออยู่
ไม่เด้อ
ของงวดเด็กว่า
คลิปนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้เนาะทุกคนก็มาชมบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข้อยนำเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่หั้นแหละ
จะได้กับคนติดตาม
ไอ้กดใส่เลยครับ
จะได้เราก็สิตั้งใจเฮ็ดคลิปออกมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
โอ้ผ่าผู้เลยขอบก้อน
ถ้าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย
แม่งมาบ้าน